มันหนีเข้าไปในโรงนาแล้วครับผม,มท่านรองทำยังไงต่อดีครับผมเดี๋ยวผมจะลองกล่อมมันดูยเยเยสงสัยท่านรองจะถูกยิง ทำยังไงดีครับท่านรองเรียกสิงกับน้องนะขอเพลงหน่อย 啊！谁真看到了，用一台电动车，没坐飞机。